วันนี้เชฟมีเมนูอะไรมาฝากเราคะ
ลาซานญ่า
โอ้โหมันช่างยิ่งใหญ่อลังการอะไรขนาดนี้เชฟ ถ้าได้ข้าวเหนียวนะครับคุณผู้ชม
หอมใช่ไหมครับ เราจะมีการอบ2 step
อบอบกับอบอบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวพี่ไท
สวัสดีครับ ครัวพี่ไท
ย
ย
รายการที่จะมาแนะนำเทคนิคและเคล็ดลับการทำอาหารในทุกเมนูของคุณอร่อยและง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ถูกต้องครับ
วันนี้เชฟมีเมนูอะไรมาฝากเราคะ
ลาซานญ่า
โอ้โหมันช่างยิ่งใหญ่อลังการอะไรขนาดนี้เชฟ
ต้องให้ยิ่งใหญ่อลังการครับผม
เพราะอะไรครับเชฟ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์เตาอบของเราวันนี้มีมาตรฐานการผลิตมาจากประเทศแถบยุโรปนะครับ
โอ้โหมาไกลนะฮะเพราะฉะนั้นเราเลยเป็นเมนู
ใช่ครับ ลาซานญ่า
วันนี้ยกให้เชฟเลยนะครับผมงั้นเราไปดูวัตถุดิบในเมนูของวันนี้กันเลย
ไปเลย
เราเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลยดีกว่าเราจะทำอะไรกันก่อนครับเชฟ
เราจะทำส่วนที่เป็นซอสเนื้อก็คือนาโปเลียนซอสกับ part ที่
อ่าฮะ อืม
2 จะเป็น béchamel sauce ให้เราจำไว้ว่ามันเป็นซอสแดงกับซอสขาวต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดเตานะ
ครับ
เราจะใส่หอมใหญ่
ใส่ ครับผม
กับหอมแดงผสมกันอันนี้พอเรารู้สึกว่ามันเริ่มที่จะมีกลิ่นขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ตามด้วยกระเทียมลงไป
อ่า
ถ้าสังเกตเนี่ยจะเริ่มจะได้กลิ่นใช่ไหมครับเราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไป พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อตามลงไปเลยนะครับ
เนื้อจุกๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องใช้อะไรต่อครับเชฟ
เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับเราจะใส่เกลือ
ครับผม อ่า ปาปริก้าหมดเลย
ปาปริก้าหมดเลยครับตวงมาเรียบร้อยแล้วครับพริกไทย ออริกาโน มีใบไทม์กับโรสแมรี่ใส่มาได้เลยครับ
อืม
ซาลารี่ อันนี้พอเราผักไปสักพักหนึ่งนะครับให้มันเข้าเนื้ออีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะตามด้วยเป็น
อื ม
tomato paste นะครับเอาซอสมาได้เลยครับ
นี่เราก็จะใส่น้ำพริก
ขอส่วนที่เหลือด้วยครับ
เอา
จริงๆแล้วเราตวงมาแล้วประมาณอันนี้800กับอันนี้400เพราะเนื้อเราใช้ 1,000 เดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับประมาณ40นาทีอีก40นาทีเรามาเจอกันดูว่ารสชาติเป็นแบบไหน
ครบ40นาทีแล้วนะครับผม
ถูกต้องครับนะครับทีนี้เราจะใส่ ใบโหระพาลงไปนะ
ถ้าได้ข้าวเหนียวนะครับคุณผู้ชม
หอมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะให้โหระพาที่เราใส่ลงไปนะให้มันสลดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดเราก็จะไปทำซอสขาว béchamel ต่อ
งั้นเราไปทำซอสอะไรนะเชฟ
béchamel
เบสมิล
ซอส
รสสตรอเบอรี่รสผลไม้รวมใช่
รสธรรมดานี่แหละครับอย่าเอาแบบนั้นเลย
น้ำมันดัชมิล
ใช่ครับ
เริ่มจากใส่อะไรบ้างครับ
ใส่เนยครับ
ใส่เนยหมดนี่เลยป่ะครับ
ถูกต้องครับใส่มาหมดเลย
เราต้องรอให้เนยละลายหมดใช่ไหมเชฟ
ถูกต้องครับเดี๋ยวพอเนยละลายหมดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงมา
ครับผม ไปเลยป่ะฮะ
ใส่ได้เลยครับน้องฤทธิ์ ใส่มาหมดเลยสังเกตนะครับหลังจากที่เราใส่แป้งลงไปแล้ว
ครับผม
มันก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ต่อไปเราจะใส่นมลงมานะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้เราก็จะมา
อืม
เคี่ยวต่อให้แป้งเป็นครีมมี่
อืม
นะครับ
ลองเคี่ยวไปประมาณเท่าไหร่ครับเชฟ
พอเริ่มที่จะแบบว่าน้ำมันขลุกขลิกนิดหน่อย
อ่า
นะครับเพราะว่าเรามีส่วนผสมของแป้งแป้งจะทำให้เป็นตัวประสานระหว่างเนยกับนม คือจริงๆแล้วสูตรนี้น่ะไปเอาของแฟนมานานมากแล้วนะแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กันเพราะเดี๋ยวนี้สูตรโบราณกับปัจจุบันนี้มันก็จะต่างกันนิดหน่อย
ถามสูตรเฉยๆต้องอวดแฟนด้วยเหรอ
นะครับ
เอามาจากแฟนนานแล้ว
น้องลิฟน้องลิฟน้องลิฟช่วยใส่พริกไทยให้หน่อยครับ ลูกจันทร์มาใส่มาเลยครับ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วนะครับถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวมันจะแห้งไป
ครับผม งั้นเราก็ไปขั้นตอนถัดไปใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
กับเมนูอะไรนะเชฟขออีกที
ลาซานญ่า
วันนี้ต้องให้เขาจริงๆนะเดี๋ยวไปประกอบร่างลาซานญ่ากันจ้ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับเชฟ
ถูกต้องครับ
เรามีอะไรบ้างฮะตรงนี้
เรามีซอสนโปเลียนนะครับ
ครับผม
béchamel sauce
อ่า
แล้วก็เรามีชีส
แล้วก็
แล้วก็มีแผ่น
สุดท้าย
ลาซานญ่า
นี่แผ่นลาซานญ่าและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ
นะครับ เตาอบฝัง MEX รุ่น VRM 9752B
อ่างั้นเดี๋ยวต้องไปเซตเครื่องก่อนใช่ไหมเชฟ
ถูกต้องครับ
เชิญเลยครับผมต้องให้เชฟเป็นคนเซตนะฮะเพราะว่าเราจะต้องตั้งอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ครับเชฟอันนี้
ครับ เวลาเราอบใช่ไหมครับอบไฟล่างไฟบนอยู่ที่ประมาณ190 องศาไม่เกิน 200 นะครับเตาอบรุ่นนี้จะเห็นว่าเรามีอยู่หลายฟังก์ชันเราจะใช้ไฟล่างบนและมีพัดลมด้วย
อืม อ่าเพื่อกระจายความร้อน
นะครับ ถูกต้องครับหลังจากที่เราได้ตรงนี้แล้วเราก็มาเซตที่องศานะครับ
ครับผม ครับผม อุณหภูมิเราใช้อยู่ที่
190 องศานะครับเราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับจนได้องศาที่อุณหภูมิที่เราต้องการก่อนที่เราจะอบทุกอย่างใช่ไหมครับ
ครับผม
เราก็จะตั้งเวลาก่อนที่จะอบเนี่ยประมาณ10 นาทีหรือประมาณนี้ไม่เกินจากนี้นะครับ
ครับผม
โอเคได้อุณหภูมิที่ เราจะวอร์มเตาแล้วนะครับก็ประมาณนี้
ครับผมนี่ตอนนี้เราก็เซตเสร็จแล้วใช่ไหมครับเชฟ
ถูกต้องครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำตัวของลาซานญ่าของเชฟเลยฮะโอเค
ครับผม ครับผม
เริ่มจากอะไรก่อนครับเชฟ
เราจะเอาเบสเมล ไว้ข้างล่างก่อนนะครับ
ครับผม
ก็เกลี่ยให้ไม่บางแล้วก็ไม่หนาเกินไปต่อไปเราจะลงแป้งนะครับ
ครับผม แป้งนี่คือเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยวางเฉยๆเลย
ใช่ครับวางเฉยๆเลย
อืม
นะครับต่อไปเราจะเอาลง
ครับผม
ซอสนโปเลียนนะครับ
ครับผม
ทีนี้เราจะใช้ตัวนี้อีกรอบหนึ่ง
ครับผมอ๋ออันนี้ใส่คู่กันไปเลย
ใส่คู่กันไปเลยจริงๆแล้วมันก็คือซอสแล้วก็เบชเมลซอสทีนี้เราลองชั้นล่างเพื่อให้เวลาแซะแล้วมันจะได้ไม่ ติดก้นครับ
อืม
เสร็จขั้นตอนนี้นะครับเราจะตามด้วยชีสนะ
อ่า ครับผม อ่า เพราะว่าเรามีอีกถาดหนึ่งอันเล็กใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ เราจะมีการอบ2 step อบ40นาทีแล้วอีก15นาทีเราจะเอาฟอยล์ออก
อบสองเสร็จ เราต้องห่อฟอยล์เสมอใช่ไหมเชฟเอาฟอยล์มาปิดตลอดปะ
ถูกต้องครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่เอามาอบมันก็จะทำให้ชีสที่เราใส่ไว้ข้างบนมันจะไหม้ก่อน แล้วมันก็
อุ้ย
แล้วแต่คนชอบพอดีเลยนะครับ
พอดีเลย เสียงเตาอบดังแล้วนะฮะที่เราตั้งไว้เมื่อกี้10
ครับผม
นาทีนะฮะเป็นการวอร์มแล้วเดี๋ยวเราต้องตั้งอีกเท่าไหร่นะเชฟ
ใช่ ถูกต้องครับ 40นาทีครับ
ในอุณหภูมิเดิม190องศา
ถูกต้องครับ
โอเคเชิญครับผม นี่อันนี้เราหลังจากที่เราวอร์มไว้แล้ว10 นาที
ถูกต้องครับ
แล้วเราก็จะ
ตั้งเวลาอีก40นาทีอบ
สามารถกดแช่ไว้ได้นะฮะแล้วก็มีปุ่มหมุนซ้ายขวาป่มซ้ายนี่ทำอะไรนะเชฟ
ซ้ายขวาคุรับ เป็นการเลือกว่าเราจะอบแบบไหนไฟล่างไฟบนใช่เป็นโปรแกรมใช่เป็นตัว P
โปรแกรมนี่เขามีตัว P เป็นโปรแกรม มีทั้งหมดกี่โปรแกรมนะเชฟ
10โปรแกรมครับ
10 โปรแกรมเลยเหรออ๋อแบบไฟล่างหนึ่งไฟบนก็ได้หรือ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นี่แบบที่เชฟเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ
เราจะอบไฟล่างไฟบนแล้วมีพัดลม
กระจายความร้อน
กระจายความร้อนนะ
ตั้งได้สูงสุดกี่องศานะครับเชฟ
270 องศาครับรุ่นนี้ครับผม
ตั้งเวลาใช่ไหมเชฟ
ตั้งเวลาใช่ครับอันนี้ตั้งเวลาไว้แล้วเมื่อกี้40นาทีแล้วก็จะมีนาฬิกาบอกเรา
พอมันครบเมื่อกี้10 นาทีก็ดังปี๊บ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 
มันจะดังใช่ครับ
และเตาตัวนี้ของ MEX เนี่ยเขามีเทคโนโลยีพิเศษอยู่ด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
ได้ข่าวมานะได้ข่าวมามันคืออะไรครับตัวนี้
เป็นเทคโนโลยี Steam Base เป็นการใช้ไอน้ำนะครับช่วยในการเรื่องการอบอาหารให้มีความนุ่ม
แล้วก็ตัวนี้นะครับวัสดุของเขาก็ดีด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
วัสดุของเขานี่ด้านหน้าเป็นกระจกแล้วก็มีกระจก2ชั้นด้วย
2ชั้นกันความร้อนแล้วก็ถ้าเราจับออกมาเมื่อกี้มันจะมีระบบ
ที่จากด้านใน
soft close
กี่ลิตรนะครับเชฟตัวนี้
รุ่นนี้75ลิตร
แบบนี้ต้องใส่ไก่เข้าไปได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใส่ได้ครับเพราะว่าเราเป็นรุ่นไซส์ใหญ่อยู่แล้ว75ลิตร
รับรองอร่อยทุกเมนูอย่างแน่นอนนะฮะแล้วตอนนี้ก็นาฬิกาของเราก็จับเวลาอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันก่อนรอที่เราตั้งไว้เท่าไหร่นะเชฟ40
ใช่ครับ
นาที
40นาที
ตอนนี้ก็น่าจะเหลือสักประมาณ30ไปละ
ครับผม
นะฮะหลังจากที่เราแนะนำงั้นเดี๋ยว
ใช่
รออีกประมาณ30 นาทีนะจ๊ะแล้วกลับมาดูลาซานญ่าในเตาของเรากันจ้ะ
ครับผม
ได้เวลาอร่อยแล้วนี่เตาอบเรียกร้องแล้วนะครับผมปี๊บปี๊บ
ครับผม ถูกต้องครับเราปิดสัญญาณก่อนนะครับ
ครับผม
โอเค
อ่า ผมจะอยู่ไกลๆหน่อยอุ้ย
โอ้โห
ฟูฟ่องเป็นยองใหญ่ แต่ได้ และอันเล็กของเรา
สอง
อือหือ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดฟอยล์ออกเราจะโรย
อ๋อ
โหระพาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มีความหอมมากยิ่งขึ้น
ครับผม น่าอร่อยมาก
เพื่อให้มันดูมีกลิ่นหอมนะครับ
ครับ
โอเค ของเดิมใช่ไหมครับเราจะอบไฟล่างไฟบนแล้วมีพัดลม
ครับผม
นะครับ อันนี้เราจะ burn ใช่ไหมครับเราจะ burn เราจะเอาเฉพาะไฟข้างบน
อ่า
นะครับโอเค อันนี้นะครับ จะปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นอีกประมาณสัก220 นะครับเรา
อ่แล้วเวลาล่ะครับเชฟ
เวลาเราจะ5นาที โอเคนะครับ
เรียบร้อยเราก็รออีกแค่5นาทีเท่านั้นเราก็จะได้
ใช่ครับ ใช่ นะครับ
ชิมลาซานญ่าของเชฟกันแล้วนะครับผม
ครับ
อีก5นาทีเจอกันจ้ะ
ครับ
ครบ5นาทีแล้วปี๊ดปี๊ดอีกแล้วเชฟ
ใช่ครับปิดสัญญาณก่อนนะครับ โอเค
ง่ายๆเพียงปลายนิ้ว
ครับ
น่ากริวมาก แล้วก็น่ากินด้วยนะฮะ หน้าตาดีมาก
อึ๊บ
แล้วก็นี่ตรงนี้เลยแล้วทำอะไรต่อเชฟ
เราก็
ต้องโรยไหม
เดี๋ยวเราจะ ตัดนะครับแล้วใส่จานแล้วเราจะ
โรยทีหลัง
ถูกต้องครับ
โอเค มีควันฉุยด้วยมีควันฉุย งั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะหน้าตาดีแล้วก็กลิ่นหอมขนาดนี้นะครับผมไปชิมกันดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับ ไปครับ
ถึงเวลาชิมกันแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
เชฟชิมเลย
ชิมเลยครับ อืม
ดีมากครับ
ดี
และได้ผู้ช่วยคนสุดท้ายที่ทำให้เมนูนี้ success ที่สุดนะฮะต้องขอบคุณเตาอบฝังจาก MEX ด้วยนะครับรุ่น
ใช่ครับ
VRM9752B สีดำ 75 ลิตรตัวนี้นะคะซึ่งมีฟังก์ชันมาพร้อม ครบเสร็จสรรพแถมเทคโนโลยี Steam Base ด้วยนะฮะทำให้จุยซี่แบบนี้เลยนะจ๊ะและใครนะครับผมที่อยากได้ผู้ช่วยดีๆ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แบบนี้ไปปรุงทุกเมนูอบของคุณนะฮะให้ perfect แบบนี้แล้วก็อย่าลืมไปที่ Thaiwatsadu และ BNB Home ทำไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่าเว็บไซต์ Thaiwatsadu.com bnbhome.com แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะกับ YouTube ของเรานะฮะครัวพี่ไทยจะได้ไม่พลาดเมนูดีๆ
ถูกต้องครับ
เมนูอร่อยๆแบบนี้นะจ๊ะไม่ได้มีแต่เมนูไทยนะ วันนี้เรามาอิตาเลียนกันเลยนะจ๊ะกับเมนู
ใช่ครับ ลาซานญ่า
ลาไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ